สวัสดีค่ะพี่น้องคะค่อยสิมาแกงเทโพผักบุ้งฝรั่งให้กินเด้อมาเบิ่งกันว่าเฮ็ดจั่งใด
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จริงๆแล้วเปลือกเนาะแล้วแต่ความชอบนะคะไม่ลอกก็ได้เนาะ ถ้าลอกออกนี้ก็จะมีแค่คนนิดๆหน่อยๆนะคะ กับเปรี้ยวจริงๆมันจะอยู่ที่เปลือกมันเนี่ยเยอะเนาะ ก็จะมาตัดเป็นท่อนๆเลยพี่น้องค่ะ แล้วก็จะได้มาล้างน้ำกัน ตามใจชอบ เข้าครัวคุยกันหลังจากไลฟ์สดเนาะ ผักป่าเมืองหนาวตามกินเท่าที่ชอบนะคะเราก็ต้องสังเกตตัวเองด้วยนะคะไม่ว่าผักอะไรในต่างแดนกินครั้งแรกนี่เราต้องสังเกตตัวเองด้วย คนอื่นอาจจะกินได้คนอื่นอาจจะบางคนอาจจะแพ้นะคะนั่นก็คือข้อควรระวังให้สังเกต ตัวเองเนาะ เพราะว่า ทุกคน ร่างกายไม่เหมือนกัน อย่างยายจ๋าเนี่ยตัวนี้ไม่มีปัญหาแต่ก็ไม่ได้กินเยอะนะเอาจริงก็จะปีหนึ่งก็ได้แกงเทโพสัก 2-3 ครั้งนี่ถือว่าโอเคเลยนะมาจิ้มน้ำพริกปลาร้านิดๆหน่อยๆ <laughs> ตามชอบพี่น้องเอ้ยฮะ คุยกันในครัว หูบ่นอมันบ่โลกสวยคือว่าอยากกินทำเอานะคะอยู่เมืองนอกพัฒนาตัวเองเพราะหากินบ่ได้คือบ้านเฮาเนาะ แต่บอกเลยว่าชีวิตในต่างแดนมีอย่างนะคะ เราเก่งเพราะอะไรรู้ไหม พอเริ่มทำอะไรเป็น มันก็จะเป็นความภูมิใจเนาะฝึกตัวเองให้เก่งเข้าไว้แล้วก็ชมตัวเองบ่อยๆนะคะเพื่ออะไร เพื่อที่จะเป็นกำลังใจจากตัวเองที่เราให้กับตัวเองนะคะพี่น้องค่ะ นำมาลองดูหน้าตา แกงเทโพยายจ๋าเด้อว่าอีแซ่บปันใดนะคะบองใหญ่ๆกรอบๆสังซีเนาะ อยู่ที่ไหนไม่อดตายหากินเบิด <laughs> จริงๆแล้วสำคัญไหมจะต้องกินมันก็ไม่ได้จำเป็นนะ ของป่าแล้วแต่ชอบนะคะสำหรับยายจ๋าชอบชิมแล้วอร่อยเนาะบางผักบางอย่างยายจ๋าก็กินแล้วไม่ชอบเราก็จะไม่ค่อยเอามากินเนาะมันก็จะแล้วแต่เราเลือกเพราะฉะนั้นตรงย้อนคิดนะชีวิตเราเป็นคนเลือกไม่ว่าสิ่งไหนที่มันเกิดขึ้นกับเรา มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับ และหันขึ้นมามองตัวเองว่าเราจะไหวแค่ไหนนะคะเนาะอย่าเสียเวลาจมปักกับความรู้สึกแย่ๆของเรานานพี่น้องเอ้ย หิวก็ลุกขึ้นมาทำนะคะเหนื่อยก็นั่งพัก หนักใจมากก็ปล่อยวางนะความคิดความทุกข์มันมาจากคนอื่นมากกว่าตัวเอง เนาะเพราะฉะนั้นตรงไหนเป็นความทุกข์ก็ตัดมันซะบ้าง <laughs> เนาะปล่อยวางมาซะบ้างเป็นครั้งคราวเอาพูดใหม่นะคะ เนาะ วันนี้ยายจ๋ามาอยู่ตรงนี้บอกเลยว่ายายจ๋าได้เห็นหลายมุมมองมากๆนะคะทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนาะแต่ก็ขอบคุณทุก สิ่งทุกอย่างที่เข้ามานะคะขอบคุณทั้ง คนชอบและคนไม่ชอบเนาะเพราะไม่มีท่านก็ไม่มียายจ๋าในวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณเรื่องราวย้ำแล้วย้ำอีกก็ เนาะเพราะนี่คือ นะวงเวียนชีวิตเมียฝรั่ง ที่คนไม่ได้เจอเขาไม่รู้หรอกนะ คนที่เก็บกดแล้วแอบอยู่คนเดียวคุณก็จงแอบต่อไปถ้าคุณไม่เห็นด้วยกับการที่เรามานั่งพูดนั่งคุยนั่งระบายกันเนาะคุณช่วยเหลือตัวเองได้ในทางที่ดีจริงๆแล้วมุมของคุณก็น่าจะมาแบ่งปันบ้างนะ เนอะนะแบ่งปันว่า สิ่งที่เราทำไม่ถูกคุณทำยังไงคุณถึงได้ยืนหยัดอยู่ได้ในมุมมืดเพียงผู้เดียวพี่น้องเอ้ย <laughs> นะ คุยกันได้ทุกเรื่องนะคะบ้านยายจ๋าเนาะ เห็นต่างเราก็มาแจงกันได้ จะทำแกงเทโพ ราดข้าวร้อนๆนะคนเดียวก็คงจะทำอย่างเดียวนะคะแกงเทโพราดข้าวพี่ปองจะมาไหมเนาะถ้ามาก็จะเอาปลา นะฮะทำน้ำพริกสักชาม แล้วก็จะมีปลาซาบะสามีซื้อปลาอบมาให้เนาะ นี่แกงสักหม้อหนึ่ง ความเห็นใจ นะมันจะได้ก็ต่อเมื่อคนนั้นที่มีความรู้สึกเหมือนกันอันนี้เราเข้าใจนะคะทุกคนที่อยู่กับยายจ๋าเนี่ยเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่าสิ่งที่ เห็นต่าง มันเป็นมุมมองอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่ได้สัมผัสในความรู้สึกมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะก็ขอบคุณเนาะขอบคุณแล้วกันนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์ไม่ว่าจะแชร์ไปนำเสนอในทางที่ดีหรือว่าแชร์ไป วิพากษ์วิจารณ์นะคะได้หมดถ้าสดชื่นเนาะจัดไปตามสบายเลยพี่น้องเอ๋ยเพราะบ้านนี้เป็นบ้าน สาธารณะนะ ของการพูดคุยนะ คนที่จะได้ประโยชน์ก็คือคนที่ ช่วยปลดปล่อยความทุกข์ตัวเองได้นะคนที่เขาไม่มีความรู้สึกสัมผัสมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีแนวคิดเห็นต่างไม่ว่ากันนะคะพี่น้องขา เอาที่สบายใจของทุกๆคนเนาะ อุ้ยแกงกระทะใหญ่เลยนะเนี่ย เมื่อวานแดดออกโชคดีเด็กๆมานะคะวันนี้ดูซิมืดตึมืดตึงพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ยิ่งกว่าใบบูล่าเด้อ บรรยากาศที่หงอยเหงานะคะ ยิ่งกว่าใบบูล่า เนาะ <laughs> นี่ก็จะหั่นหมู3ชั้น สู้ๆดูแลสุขภาพกายใจตัวเองนะคะทุกคนเนาะพี่ป้าน้าอานะคะทุกๆกำลังใจ ไม่รู้ลูกชายจะกินด้วยไหมเนี่ยถ้าลูกชายกินด้วยลูกเขยนะกินด้วยก็จะต้องใส่หมูเยอะๆเด็กๆชอบกินหมู อยู่ที่ไหนจะสุขใจได้ก็อยู่ที่ใจเรานะคะพี่น้องคะทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงได้ก็อยู่ที่ความคิดและการเปลี่ยนแปลงของตัวเราเนาะ จงภูมิใจในสิ่งที่เราได้ช่วยเหลือครอบครัวนะคะ ที่ผ่านมาที่เราทำได้เนาะวันนี้เราไม่ไหวเราก็พักและหยุดตัวเองเพื่อตัวเองบ้างมันผิดตรงไหนขอถามหน่อยนะคะ เนาะ มันไม่ผิดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ มา ให้กำลังใจตัวเองหน่อยนะคะ เห็นไหมเนี่ยอยากกินก็ต้องทำเอาเนี่ยอยู่บ้านเนี้ย สั่งร้านอาหารตามสั่งไม่ได้เด้ <laughs> มันไม่มีเหมือนบ้านเรานะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ เนาะระมัดระวังดูแลใจกายเรา เติมความเข้มแข็งให้กับตัวเอง เดี๋ยวมันก็มีทางออกนะคะปัญหามีทางออกเสมอเนาะ ต้องใช้สติ นะคะต้องมีสติ ที่จะคอยแก้ไขปัญหานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้อารมณ์ ในมุมตัดสินคนนะมันก็ผิดอยู่แล้วตั้งแต่ความคิดของเราเพราะทุกคนนะมีแนวคิดแตกต่างมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันแตกต่างกันมันก็จะมาเหมือนเราทุกคนเป็นไปไม่ได้นี่คือข้อสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นอย่าตัดสิน คนอื่นด้วยความรู้สึกหรือคำพูดของตัวเองเนาะ ก็แค่นี้นะคะไม่เป็นไรแต่คุณคิดยังไงก็ มันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวเช่นกันนะคะ เนาะ มาเตรียมแล้ว พร้อมแกงค่ะพี่น้องขา คลิปนี้คุยกันในครัวนะคะ อยากกินลินเอา <laughs> อยากกินทำเอานะคะวันนี้จะแกงเทโพ ผักบุ้งฝรั่งให้เบิงเด้อจ้า